ทีนี้ลองมองภาพใหญ่กว่านั้นอีกนิด บริบททางการเมืองช่วงนั้นมันเป็นยังไงคะ อะไรทำให้สถานการณ์มันสุกงอมจนเกิดการระเบิดออกมา
ปัจจัยสำคัญที่นักวิเคราะห์หลายคนชี้ตรงกัน คือสภาวะความแตกแยกทางอารมณ์ affective polarization ที่รุนแรงในสังคมอเมริกันครับ
ความแตกแยกทางอารมณ์
ครับ คือความรู้สึกไม่ชอบไม่ไว้วางใจ หรือถึงขั้นเกลียดชังที่สมาชิกพรรคหนึ่งมีต่ออีกพรรคหนึ่ง ไม่ใช่แค่ไม่เห็นด้วยทางนโยบาย แต่เป็นความรู้สึกต่อต้านในระดับตัวตนเลย
ความเกลียดชังระหว่างขั้วนี่เองที่เป็นตัวขับเคลื่อน
มีงานวิจัยชี้ว่าความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่บางครั้งมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจเข้าร่วมประท้วง มากกว่าจุดยืนในประเด็นนั้นๆ เสียอีก ในกรณี No Kings ตัวตนและบุคลิกของทรัมป์กลายเป็นจุดศูนย์รวมของความรู้สึกต่อต้านนี้ทำให้คนหลาย ๆ ทางแนวคิดภูมิหลัง มารวมตัวกันได้ภายใต้อัตลักษณ์ร่วมของกลุ่มต่อต้าน The Resistance ที่มีต่อตัวเขาและแนวทางของเขา
แล้วความกลัวว่าประชาธิปไตยกำลังถดถอยที่เป็นแกนกลางเนี่ย มันมีหลักฐานหรือข้อมูลอะไรมายืนยันความกังวลนี้ไหมคะ หรือเป็นแค่ความรู้สึก
ไม่ใช่แค่ความรู้สึกครับ มีข้อมูลและการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญออกมาสนับสนุนความกังวลนี้ชัดเจนพอสมควร อย่างรายงานชื่อ The Steady State ที่ทำโดยอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองและความมั่นคงระดับสูงกว่า สามร้อยสิบ คน สรุปด้วยความเชื่อมั่นสูงเลยนะครับว่า สหรัฐกำลังมุ่งสู่สภาวะระบอบอำนาจนิยมแบบแข่งขัน
Competitive Authoritarianism
คือยังไงนะฮะ
คือแม้จะยังมีการเลือกตั้ง มีสถาบันต่างๆ อยู่ แต่กลไกของระบบถูกแทรกแซง บิดเบือน เพื่อรวบอำนาจฝ่ายบริหาร ลดทอนการตรวจสอบถ่วงดุล ซึ่งตัวชี้วัดที่รายงานนี้ใช้ ก็สอดคล้องกับประเด็นที่ผู้ประท้วง No Kings หยิบยกขึ้นมาเลยค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากนั้นยังมีผลสำรวจจากองค์กรอิสระอย่าง Bright Line Watch เดือนกันยา สองพันยี่สิบห้า พบว่าประชาชนทั่วไปให้คะแนนสุขภาพประชาธิปไตยสหรัฐแค่ สี่สิบเก้า เต็มร้อย ส่วนผู้เชี่ยวชาญให้ ห้าสิบสี่ ซึ่งทั้งสองตัวเลขนี้ต่ำสุดตั้งแต่เริ่มสำรวจปี สองพันสิบเจ็ด เลยค่ะ